สวัสดีค่ะพบกับข่าวบันเทิงของหนังสือพิมพ์คมชัดลึกในวันพรุ่งนี้นะคะประเดิมด้วยข่าวแรกค่ะอุบตอบถึงหนุ่มคนใหม่ทาทายังโต้กับดังแกรมมี่นะคะซึ่งล่าสุดนะคะมีภาพของสาวทาทายังกับหนุ่มฝรั่งชาวต่างชาติต่อด้วยข่าวที่2นะคะปูงดตอบเรื่องผู้ชายเปยรู้สึกเหนื่อยใจปูปยาค่ะออกมาพูดแล้วนะคะว่าเมื่อเจอนักข่าวต้องตอบเรื่องหัวใจทีไรรู้สึกเหนื่อยใจมากๆขอมุ่งหน้าทำงานต่อไปอย่างเดียวก็พอค่ะ และข่าวที่3นะคะ เป๊กประจำการภาคใต้ธัญญารับห่างและห่วงส่วนสกู๊ปบันเทิงนะคะเขาหาว่าหนูเป็นมือที่3ส่วนว่าใครตกที่นั่งมือที่3นั้นต้องติดตามอ่านทั้งหมดได้ในหนังสือพิมพ์คมชัดลึกฉบับวันพรุ่งนี้ค่ะ สำหรับเมาส์คอลัมน์เมาส์นอกจอในวันพรุ่งนี้นะคะเราจะไป gossip ใครกันบ้างติดตามได้เลยนะคะคนแรก1คนแรกพลอยเชอร์มานคนที่2นาคอมชวนชื่นและคนที่3นะคะเคสการก้าวค่ะส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในวันพรุ่งนี้คอลัมน์เมาส์นอกจอนะคะมาถึงคอลัมน์ตะลุยตะลอนกองนะคะเอสเปิดซิงจูบจริงปุ๊กลุกเครื่องตบหน้าว้าวพาดหัวซะตื่นเต้นขนาดนี้เป็นฉากหนึ่งในละครเรื่องอุบัติเหตุค่ะส่วนความมันความแซ่บตบจริงหรือไม่จริงยังไงนะคะติดตามได้ในหนังสือพิมพ์คมชัดลึกในคอลัมน์นี้ได้เลยค่ะค่ะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะอย่าลืมติดตามอ่านหนังสือพิมพ์คมชัดลึกหน้าบันเทิงในฉบับวันพรุ่งนี้กันนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณภัทรวรรณครับแหมอยากรู้จริงๆนะครับว่าผู้ชายคนใหม่ของคุณทาทายังนี่ใคร
ครับ แต่คุณทายายังก็หายไปนานนะครับ
หายไปนานมากครับกลับมาก็พบกับข่าว
เป็นข่าวเลย
หวานชื่นเหมือนเดิมครับแต่อีกช่วงหนึ่งครับคุณผู้ชมรับรองว่ามันแล้วก็สนุกแน่นอนครับ
ครับ
คนข่าวกีฬาตัวจริงมารอแล้วครับสวัสดีครับคุณอภิชาติครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็นะครับอีก 3 วันนะครับ
ครับ
ศึกฟุตบอลรายการใหญ่ครับชิงแชมป์อาเซียนครับหรือว่ารายการ AFF Suzuki ครับนะฮะ
อืมครับ
ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพร่วมกับเสือเหลืองมาเลเซียนะฮะจะเปิดฉากขึ้นแล้วโดยนัดแรกนะทีมชาติไทยนั้นจะเตะพบกับฟิลิปปินส์นะเวลา 20:20 น.ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้ครับล่าสุดครับวินฟรีดเชฟเฟอร์นะครับเฮดโค้ชทีมชาติไทยครับต้องปวดหัวอย่างหนักเลยนะฮะไม่ปวดหัวเพราะว่าอย่างอื่นนะฮะเพราะว่าเนื่องจากศูนย์หน้าตัวเป้าทั้ง
ครับ
5 คนที่เรียกมานะฮะ
ครับ
อืม
ตอนนี้มีปัญหา
ครับ
เรื่องการบาดเจ็บครับโดยเฉพาะ 3 คนนะฮะชาตรีฉิมทะเลนะครับกีรติเขียวสมบัตินะครับรวมไปถึงพิภพอ่อนโม
โอ้
ที่เรียกตัวมาจี้จ้าดมา
อ้าว
ครับ
เขาเกรงว่าจะฟิตไม่เต็ม 100% ซึ่งทางวินฟรีดเชฟเฟ่เนี่ยก็ภาวนานะครับว่าให้ทั้ง 3 คนนี้สมบูรณ์เต็มที่เลยแล้วก็น่าจะเป็นเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาแหละครับจะเป็น1ใน
ครับ
11 คนแรกที่จะลงเตะในนัดแรก
โอ้โหนาทีนี้ต้องเขาแน่นอนครับ
ใช่ครับผมและนอกจากนี้ครับทางบางยีวรวีมะกุดีครับนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับได้ออกมาพูดแล้วนะครับว่ารายการนี้ผมไม่เกี่ยวนะไม่ประกาศอัดฉีดนะเพราะท่านเนี่ยจะเป็นนักอัดฉีดที่ดี
ครับ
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 นัดละล้าน2ล้านก็ว่ากันไปแต่ไฟนี้เขาบอกว่ายกให้กับรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลัง
อ๋อ ครับ
คุณธนุศักดิ์เล็กอุทัยครับผม
ครับ
โอ้
บอกเลยครับว่าให้ไปดูแลเองแล้วกันเพราะเงินของคุณวรวีมะกุดีนั้นไปดูแลฟีฟ่าตอนฟุตซอลชิงแชมป์โลกหมด
ครับ
อ๋อครับ
แล้ว นะฮะก็เลยไม่มีที่จะอัดฉีดให้นักเตะแต่อย่างไรก็ตามเชื่อเหลือเกินว่ารัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังนั้นต้องมีโบนัสให้
อ๋อ
ต้องมี
กับนักเตะแน่นอน
ครับ
ต้องมีบ้าง
ใช่ครับ
แต่คุณอภิชาติครับเป็นที่น่าสังเกตนะครับบางยีเนี่ยประกาศอัดฉีดมาหลายยุคหลายสมัยแล้วนะครับ
ครับ
เหมือนนักเตะไม่อยากได้เงินบางยียังไงไม่รู้ครับตกรอบแรกกันพร้อมหน้าเลย
ก็สงสารคุณบางยีครับเพราะว่าคุณบางยีเนี่ยก็ยังจนอยู่ยังลำบากอยู่
ครับ
ก็อยากจะให้คุณบางยีมาพัฒนาฟุตบอลให้มากๆเอาเงินที่อยากจะอัดฉีดเนี่ยไปพัฒนาระบบรากหญ้าอะไรก็ว่ากันไป
ครับ
นะฮะนอกจากนี้ในวันนี้ยังมีข่าวดีนะครับสำหรับนักเตะทีมชาติไทยคนหนึ่งก็คือเจ้าเชอรี่เอกพันธ์อินทเสนนะฮะ
ครับ
วันนี้ประกาศวิวาห์เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะฮะแล้วบอกเลยครับว่าสาวที่เขาแต่งงานด้วยไม่ใช่ใครคนอื่นไกลนะฮะเป็นลูกสาวของบิ๊กเปียกองอาจก่อสินค้า
อ๋อครับ
โอ้
เลขาธิการสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนี่เอง
ครับ
ครับ
ไปรักสุขงอมกันตั้งแต่สมัยเรียนม.ศรีปทุม
อ๋อรู้จักกันมาก่อนแล้ว
แล้วก็ดูแลกันมาตลอดเลยจนถึงเวลาก็พร้อมแล้วนะครับที่จะแต่งงาน
ครับ
ครับ
ร่วมกันสินสอดทองมั่นเนี่ยบอกเลยครับว่าน้องๆเสี่ยบุญชัยกับน้องตั๊กบงกชเลย ไม่ธรรมดานักเตะในยุคนี้นะฮะ
อะไรครับ
ครับ
โอ้โห
เงินนะ1 ล้านบาทเงินสด ทองคำหนัก30 บาทแหวนเพชร2กะรัตรถเก๋งป้ายแดง
ครับ
BMW 1 คัน
โอ้โห
นี่ยังไม่รวมถึงโฉนดที่ดินนาอีกเพียบเลยคุณคิดดูนักฟุตบอลยุคนี้ธรรมดาซะที่ไหนบอกเลยครับว่าเป็นนักกีฬาอาชีพเนี่ยโอ้โหสมัยนี้รวยอย่างเดียว
นะ
ครับ
นะฮะ
ครับมีเรื่องที่ดินนี่เหมือนผมนึกถึงนักมวย
ครับ ไม่
อ๋อนักมวยนะฮะ
นะครับ
แล้วก็ลืมอาจจะมีพวกสัตว์เลี้ยงอะไรอีกมากมายนั่นก็คือนัก
ครับ
โอ้ครับ
มวยนะฮะ
<laughs> แล้วนักข่าวรวยไหมคุณ
ครับผม โอ้โหนะครับก็ไส้แห้งเหมือนเดิมนะฮะ
ครับ
นอกจากนี้ครับเรื่องฟุตบอลต่างในประเทศแล้วไปต่างประเทศกันบ้าง
ครับ
นะฮะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็บอกเลยครับอีกหนึ่งรายการฟุตบอลใหญ่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ครับ
อืม
รอบแบ่งกลุ่มนัดที่5นะครับบอกเลยครับว่าทุกคนนั้นโอ้โหน้ำตาตกเลยโดยเฉพาะแชมป์เก่าครับอย่างสิงโตน้ำเงินครามเชลซีในกลุ่ม
ครับ
E นะฮะบุกไปเยือนนะครับผมม้าลายยูเวนตุสครับบอกเลยครับว่าเกมนี้ครับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนี้เหลือแค่เพียงอดีตแห่งความทรงจำพ่ายแพ้ไป 0-3 หลังเกมมันมีเรื่องที่น่าสนใจก็คือทางสโมสรของเชลซีนั้นประกาศฟ้าผ่าครับปลดเลยนะครับกุนซือใหญ่โรเบโต
ครับ โอ้โห ครับ
ดิมาติโอครับ
โอ้
ครับ
หลังจาก 8 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยโรเบโต ดิมาติโอเนี่ยเข้ามาทำทีมแล้วก็ช่วยให้ทีมนั้นคว้าแชมป์
ครับ
อืมใช่
ได้ 2 ใบด้วยกัน
ครับ
FA ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่หลังจากนี้ไปนะฮะ5นัดที่ผ่านมาเนี่ยโดยเฉพาะลีกในบ้านของตัวเองพรีเมียร์ลีกอังกฤษ4นัดสะกดคำว่าชนะแล้วไม่เป็น
ครับ
อืมครับ
แล้วนี่จะเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกครับที่เป็นแชมป์เก่าและจะตกรอบแรกด้วยก็ทำให้ทางผู้บริหารสโมสรนั้นบอกว่าเชิญออกไปก่อนดีกว่า
โอ้โห ครับ ก็โทษฐานที่ทำให้เสือเขี้ยวหลุด
ถูกต้องครับ
เล็บก็ขบ
โอ้โหตอนนี้เล็บขบไม่พอเน่าด้วยครับผมเพราะว่าตอนนี้สิงโตน้ำเงินครามนี่บอกเลยครับว่าสถานการณ์ไม่ดีนะฮะแล้วคนที่จะมาแทนนะก็คงจะเป็นครับราฟาเอลเบนิเตสอดีตกุนซือของหงแดงลิเวอร์พูลครับ
โอ้เจสนะครับ
ตอนแรกๆเนี่ยผมจำได้คุณอภิชาติแกมานี่โอ้โหโปรยยิ้มอย่างเดียวมีความสุขมากครับเดอะคอป
เป็นไงฮะ ครับ
ได้ถ้วยหลายใบครับแต่หลังจากนั้น
ใช่ครับ
ตอนหลังเป็น
แหละครับ
เป็นไงฮะ
ไงล่ะครับ
ตอนนี้เหลือแต่กะปิน้ำปลาอยู่บ้านถ้วยใช่ไหมฮะนะฮะ
ครับผม ไล่เช้าไล่เย็นเลยครับ
ล่ะครับผมนอกจากนี้ยังมีอีกคนหนึ่งเป็นตัวเลือกก็คือ เป๊ป กวาร์ดิโอลา
โอ
บอกเลยค้รับว่าเขาจะเข้ามาดูแลซึ่งเป็นอดีตที่เขาเคยดูแลสโมสรบาร์เซโลนาด้วย
ครับ
อืม
นะฮะแล้วก็บอกเลยครับว่าต้องติดตามดูนะครับว่าสถานการณ์ของสิงโตน้ำเงินครามเนี่ย
ครับ
รู้สึกว่าหนักหนาสาหัสเลย
ครับ
โอ้
นะฮะ
ครับ
และนอกจากนี้ครับอีกในกลุ่มหนึ่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
ครับ
พลาดท่าเสียทีนะฮะให้กับกาลาตาสลายเพราะว่าอยากจะเอาเด็กพวกเด็กในอะคาเดมี่เด็กสำรองลงไปก็พ่ายแพ้ไปอย่างน่าเสียดาย
อืม ครับ อ๋อก็ให้ความสำคัญเด็ก
ครับ
ก็แลกมาครับผมแหมก็ครบถ้วนครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลไทยก็ต้องลุ้นกันต่อแล้วก็โดยเฉพาะบอลนอกครับ
นะฮะ
แชมเปี้ยนลีกนี่ก็ต้องต่อดูกันต่อไปครับ
ครับ
แต่สำหรับช่วงหน้าครับไม่ต้องรอไม่ต้องลุ้นแล้วครับเขามารอแล้วครับกับช่วงช่างภาพเล่าเรื่องแต่ช่วงนี้พักสักครู่ครับ